ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้เฮ้ยนะ รถกับข้าวเนอะแทบโดนหามทุกคน เนี่ย รถกับข้าวยามเช้ามานะรถป้าต้อยป้าดำแต่วันนี้ยังไม่เห็นป้าต้อยนะ อืมเห็นแต่ป้าดำนะคะทุกคน อ่า ช่วงนี้นะคะลูกๆหลานๆนะคะก็เดินทางมาจากกทมกันนะคะก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้เห็นคลิปสาวปานเมื่อเช้านี้นะไปไหนเนาะแต่เช้าเลยนะทุกคนเพื่อนบอกว่าเดินทางแต่เช้านะแต่ไม่ทราบว่าเพื่อนไปไหนเนาะไปกับน้องภูรินะคะ สำหรับหมูอ้วนวันนี้ก็สบายเลยนะคะพักผ่อนเนาะวันนี้ คุณครูบอกหยุดนะพอดีเลยเพื่อนบอกว่า แข่งกีฬาเมื่อวานนี้เมื่อยมากนะคะทุกคน ก็เลยพอดีได้พักกัน โอ้เนี่ยยายแตงโมก็เอากระหล่ำมาขายด้วยนะทุกคน นี่มีกระหล่ำด้วย มีกระหล่ำมีพริกสดเนาะมีกับข้าว นู่นส่วนแม่แต่ด้านนู้นก็มีเหมือนกันกับข้าว แต่แม่พี่ก็อุดหนุนแล้วนะคะสองถุงพอดีเอาไว้ไปวัดไป ลงวัดเช้านี้นะ อ่าถั่วปูของเราหมดรุ่นแล้วทุกคน แต่ก็ยังคงมีนะแต่ตอนนี้มันเพลี้ยเข้านะทุกคน นี่อันนี้พอดีเอาไว้ทำเป็นกล้านะป้าศัก ก็เปิ้นบอกว่าโอ้ขอหน่อยพันนะคะพันถั่วพูนะคะลูกใหญ่มากนี่นะก็เก็บให้ป้าศักนะไปแล้ว สามลูกเนาะอันนี้ก็ถ้าแม่โอเนาะก็ขออยู่ถ้าใครอยากได้ก็แบ่งปันกันไปปลูกนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวมาเรามาดูผัก พ่อใหญ่เทนกันนะว่างามไหมโอ้ยังเหลือเยอะอยู่นะพ่อเอาผมมาถั่วพูเขานะ เราต้องเก็บถ้าไม่เก็บเนี่ยมันก็แก่นั่นน่ะ เนี่ยมะเขือก็กำลังโต โอ้แสดงว่าค่อยปลูกบ่ขึ้นนะเฮ้ยเนาะนี่ไม่โตสักที ของเจ้าปลูกงามแล้ว นี่ผักเราก็ได้เก็บกินกัน หลายรอบแล้วนะทุกคน เอาโมกเจ้านะเฮ้ยนี่ ค่อยซักให้หลอนมีตะแล้วมันแห้งเลยเก็บไหม โอ้นี่นะคะตัดกินหลายรอบอยู่เหมือนกันอันนี้เราปลูกอยู่ในบ้าน เดี๋ยวถ้าหมดรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรนะ หอมชีเนาะมาหว่านไว้ตรงนี้เอาไว้นะคะ นี่ ยอดใหญ่มากทุกคน ยอดใหญ่ยอดอ้วนเลยอันนี้ก็พอได้เก็บกินกับลวกกินกับป่นนะคะ เนาะ นี่เราก็ให้มันแตกขึ้นมาเราตัดแล้วก็ให้มันแตกขึ้นใหม่ เพราะว่าเห็นเขา ทำขายกันอ่ะเขาตัดแล้วมันก็จะสามารถแตกแหนงขึ้นมาใหม่นะทุกคน ยอดอ้วนๆเลย ดู หอมค่อยก็เนาะชีหอมไม่ใช่ชีสิต้นหอมพ่อก็ ลำโตโตนี่นี่ดู นี่กำลังแตกนะคะ กำลังแตก เขาเรียกว่าอะไรนะ อืมมันกำลังขยายนะกำลังขยาย มันก็จะแตกอ่า นี่แตกหน่อออกมาเรื่อยๆนะคะ จาก อันนึงเนาะก็จะเยอะมากนี่นี่มันก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรเนี่ย ต้นหอมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ถ้าว่าลำก็ไม่ใช่นะ <laughs> โอ้ยหนอ มันก็จะเริ่มแตกออกมาแล้วก็เป็นที่แรกเราปลูกแค่หัวเดียวเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะเป็นหลายหัวนะทุกคน เนี่ยต้นหอมของเราเราก็ปลูกไว้แบบนี้แหละ ก็บางอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อกันเนาะแต่บางอย่างที่ซื้อก็ต้องได้ซื้อนะทุกคน เนี่ยแต่ใบแมงลักเนี่ยต้องการอยู่ มันไม่ได้เออ มันหมดช่วงนะช่วงนี้มันก็จะเป็นเพี้ยหน่อย นี่มะเขือก็เริ่มเป็นลูกโตแล้ว นี่ นี่ไง ผู้ดีเก็บเลย นี่อ้วน อ้วนจะไปอะไร
ไปอีก
ฮะ ไปอีก โอ้โห
โอ้ยปวดเท้า
ไปรับถ้วยแบบวันนี้
เราอยาก
โอ้
ยังไม่ไปหรอกอาจารย์ยงไม่
หืม ไปไหม เอ้า เพื่ออันนั้นนะ อันนั้นบ่ไออุ่นบ่ เอ้าไออุ่นไม่ได้ไปน้ำบ่คือให้ โอ้ไออุ่นไปโรงเรียน เอาไปแล้วลูกน้องแห้งให้ โอ้ไออุ่นจะไปโรงเรียน เออเต็มรถแล้วเขามีเข้าไปน้ำ โอ้นี่ค่ะ
ไปเฮ็ดเวียกมัน
<laughs> เต็มแล้วรถรถกิ๊บน้อย
พามาอู
อืม <laughs>
มันบ่มีตกตกมานี่ละตรงนี้ก็
แม่แม่ไปเมื่อกี้นี้ อืม เออ ไปเพื่อย่ายซื้อปลากระป๋องไปเพื่อน่ะน่ะ เอาปลากระป๋องไปเพื่อ ฮะ โอ้ไปย่ำมะม่วง ยำมะม่วงใส่ปลากระป๋อง
จักไอ้อุ่นไปที่ละนอ
ยำมะม่วงใส่ปลากระป๋องบ่
ไอ้อุ่นเด้
ยำมะม่วงใส่ปลากระป๋องบ่
ไอ้อุ่นเด้
ยำมะม่วงใช่ปากกระป๋อง
ห่วยเจ้าคือเป็นค่อยเฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
เอาเบอร์
ค่อยยังไม่เคยเลย
อัน
ยำมะม่วงใส่ปลากระป๋อง
เอ็ดที่เป็นนะฟังอันจะถึงก่อน
อ้าวย่ามกันฟากฟากแล้วก็ปากกระป๋องเอารถ
โอ้
เออ
น้ำเพชรมาโคมาเกี่ยวนะบ้า
อ่ะเพราะว่าไม่เอาน้ำมันใช่เอาต้อนเอาต้อนนะนะ
อ๋อ
เอามาเพชรเอาโกโก้เอาหองพักเอาเพื่อ
เอาเอาเสื้อเพื่อเสื้อมะม่วงบ่
โน้นอือต่ำจนน้ำเดียวรักปากไป
อืม อืม
พอเอ็ดถ้าก่อนพอเอ็ดถ้าก่อนนะมันมงสามหน่วยปากกระป๋องบอกว่าเอาลงไปวัดได้แหละ
พาต้นน้ำไปอันนั้นก่อน ไปล้างก้นบูก่อนเออ
เอาแล้วว่าพวกประตับมะม่วงนี่
อันนี้ อันไอ้อุ่นมาล้างอ่ะเด้อ
พวกปลาดู
เออ
เสียบ
น้ำไม่ทันได้ล้าง
อืม
เอาปลาพวกตับมะม่วงก็ปลาอยู่
เสื้อชุดนี้บอกไป
มาเอาเพิ่มแบบนี้ แล้วมาซื้อเพิ่มแบบนี้
แซ่บปากกระป๋อง
อืม ยำมะม่วงใส่ปลากระป๋องนะทุกคน
คนเด้อกันเด้อ
แต่เขาก็ไม่เคยทำหรอก เออมะเพชรไอตานั่นล่ะ แต่มันเป็นมะเพชรอันนั้นเนาะ มันเป็นมะเพชรอัน มะเพชรมะใหญ่เนาะ
โน่
อืม
ยายก็
พริกลูกใหญ่
ยายก็อ่อนนะเนาะ
โอ้นี่เก็บนะ เก็บนะเป็นตะงั่นเลยเนาะยายเนาะ
โอ้งามแท้เนาะ
ฮู้ลูกใหญ่มาก
อ่อน ป้านี่
โอ้ย
คักแท้เนาะ
เก็บนี้ได้เร็วนะมันลูกใหญ่
โอ้ย งามแท้
ลากมาบ้าน
นี่แหละ
<laughs> เฮ้ย เขาว่าเขาขายมาคิดเขาว่าละชิมดูถ้าไม่เผ็ดให้ฟรีเขาว่า
เออ ยกเพชรเร็ว
บัดออกจะหันแล้วบอกอ๋อ ที่ป้าเพิ่นมาหุยมาให้เพิ่นเพชร
ปะมือ
เพิ่นจะได้พี่นะ
เพิ่นจะได้ฟรีตีมีเผ็ดบ่อินกินมาที่ซอก็ไม่เผ็ดเพิ่นว่า
ส้มตายบอกเอามาด้วยหัน
โอ้ย
โอ้
ออกมาด้วยหันแล้วไปจะกูเหลือจะได้
เออ
แม่มันไปไปเพื่อว่า
แม่ไป
แม่ไปเทศ
พาเขาไปแข่งกีฬา
บ่
อืม
ที่ชนะได้ได้ไปนะ
ไออุ่นก็ไปโรงเรียน
เออ
เออ ป้าเห็นเขามามาแจกอะไรนะที่โรงเรียนน่ะ ที่ศูนย์เด็กหนูอ่ะ
อ่า
อืม ป้าเห็นเขามาแจกอะไรไม่รู้
อืมสงสัยแจกขนมเด้อ
เออเอามาเผื่อ ป้าหน่อยเด้อเอามามาเผื่อพี่อะไรนะ พี่ฟ้าใสหน่อยเด้อ โอ้ย
เออ
ตุ๊กตามันบ่นั่นน่ะ
ชมนะ
อ๋อ <laughs>
คือเดี๋ยวจะตุ๊กตากันมัน
บ่ <laughs> คือคือเดียวขนาดติ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
โอ้ตุ๊กตาน้องไออุ่น
อือ
อืมนี่นะคะ
อ่าน เห็นบอก
ร้องตามพี่อยากจะไปกับพี่นะ เออ เดี๋ยวพี่ก็เอาขนมมาฝาก
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
อืม
อืม